สนับสนุนรายการโดยหนังสือ Return of the King The เอ ไอ จี Story พาวิกฤตกลับมาผงาด สี่สิบ ปีแห่งความยิ่งใหญ่ของบริษัทประกันภัยเบอร์หนึ่งของโลก หาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด บี ทู เอส และ ไนน์ อิน
นอกเหนือจากเพิ่มทุนซ้ำซาก
ก็ธุรกิจการเข้าไปซื้อธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง
การเทคโอเวอร์นี่แหละ
ราคา อ่าราคาสมเหตุสมผลไหม
อืม
การขาย ทรัพย์สินของบริษัทนั้น สมเหตุสมผลไหม
อืม
นะครับมีอะไรแอบแฝงไหม คือไม่ได้ไปจับผิดนะฮะเพียงแต่เราจะต้องถาม
อืม
ถามเพื่อความกระจ่าง ของบริษัทจดทะเบียนเหล่านั้นแต่ผมว่าเป็นเป็นโอกาสดีนะครับ
อืม ครับ
การที่เราถามแล้ว เราให้บริษัทตอบ มันเป็นการบอกกล่าวให้กับผู้ถือหุ้นและตลาดหลักทรัพย์รับทราบด้วยว่า สิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้อง
อืม
ถ้าทุกคนไปนั่งคิดอย่างเดียว มันจินตนาการได้หมด
อืม
แต่ว่ามีการชี้แจงเนี่ยมันเป็นประโยชน์สองด้านเลยอย่างน้อยทำความเข้าใจ
อืม
อย่างหนึ่งก็คือเป็นการชี้แจงข้อกังขาของผู้ถือหุ้น เพราะมีผู้ถือหุ้นหลายคนเนี่ยครับเขามักจะพูดว่า ยังใช้
เออ
ไม่ต้องโหวตโหวตนี้ก็แพ้มัน
เออ
ผมจะยกตัวอย่าง case study บริษัทบริษัทหนึ่ง เมื่อปี สี่สิบ เนี่ยมีการ ขายสินทรัพย์เยอะมากเลย แล้วก็มีผู้ถือหุ้นไปร้องเรียน ถึงขั้นกล่าวโทษกันในศาล ในคำพิพากษาเนี่ย ผมได้อ่านแล้ว ผมรู้สึกสะอึก สำนวนที่ส่งขึ้นไป สิบกว่าลังไม้โขงเนี่ยนะครับ ถ้ามีอยู่ข้อเดียวว่าผู้ถือหุ้น มิได้ลงมติไม่เห็นด้วยกับวาระนั้น ยกคำร้อง
แทนที่ผู้ถือหุ้น จะได้รับผลประโยชน์กลับมา
อันนั้นคงยังยังพูดไม่ได้ว่าถูกหรือผิด
หายหมดเลย อ่า
แต่แค่คำพิพากษาบอกว่าผู้ถือหุ้นมิได้คัดค้านในวาระนั้น เป็นผู้เห็นด้วยทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบครับ
โอ้
ถ้ามีหนึ่งคนหนึ่งหุ้น
อ่า
ยกลงมติไม่เห็นด้วย
อืม
ศาลก็คงจะรับพิจารณาส่วนนี้
อืมนะฮะ
และในข้อกฎหมายที่ผมพยายามจะชี้ให้ผู้ถือหุ้นได้รับทราบ การที่เราเข้าประชุมแล้ว เรามุ่งไปหวังแค่ของชำร่วยกับสิ่งที่ผู้บริษัทจดทะเบียนป้อนให้แล้วก็ไปกอบไปโกยกันเหล่านั้นนะเป็นสิ่งที่ไม่ควร
อืม
เราควรไปดูภาพรวมของตลาดทุนมากกว่า
อืม
แล้วการที่เข้าไปดูประชุมแล้วไปเจาะลึกถึงธุรกิจจริงๆ ผลประโยชน์จะกลับมากับตัวของผู้ถือหุ้นเอง
อืม
และสำคัญที่สุดผมพูดเสมอว่า หนึ่งหุ้นก็มีค่านะครับ
ครับอืม
จะพูดคำนี้ตลอดคือถ้าเราใช้สิทธิ์การไม่เห็นด้วย เอาไว้นะครับ มันจะมีผลทางกฎหมาย ส่วนหนึ่งแล้วก็มีผลถึงเรื่อง การแสดงออกถึง มตินั้น มิได้
อืม
มีผู้เห็นชอบทั้งหมดในห้องประชุม
อ่า
แล้วผมเองผมอยากจะให้ช่วยระบุชื่อ ผู้ถามเนี่ยในห้องประชุม
อืม
เพราะมันจะเป็นการยืนยันคำถามเท่านั้นเองไม่มีอะไร
ครับผม
เพื่อให้บริษัทจดทะเบียนนั้นได้แสดงให้ถึงผู้ที่ไม่ได้เข้าประชุมเนี่ย ได้รับทราบว่ามีคนถามจริง
อืม
มีตัวตนจริง
อืม
ไม่ได้เขียนเมคขึ้นมา
อ่า
นั่นแหละแค่นั้น
ทุกอย่างเป็นหลักฐานได้หมด
ใช่ครับ
นะครับเอาละถึงเวลาที่จะมารู้แล้วฮะว่าเอ๊ะมันประสบความสำเร็จบอกว่ามีแล้วมีหลายเคสเหมือนกันที่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
จากผู้ถือหุ้นที่รวมตัว
ถูกต้องครับ
สู้กับผู้ถือหุ้นที่รายใหญ่
เป็นเจ้าของอยู่
ที่เขาบริหารอยู่เนี่ยนะฮะ
บริหารอยู่ครับ
เหรอฮะยังไงฮะมีมีมีเคสไหนยังไงบ้างฮะ
ครับ เอา เอาเคสแรกเลยที่ ทำสำเร็จแล้วก็ภาคภูมิใจมากก็คือ เอ่อเป็นเคสของ บริษัทจดทะเบียนแต่ตอนนี้มันไม่ได้ยังไม่ได้ list trade อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะฮะ
อ่าฮะ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผู้ถือหุ้นรายย่อยรวมตัวกันแล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยกับการบริหารงานของผู้บริหารชุดเดิม
อืม
ก็ใช้เสียงเนี่ย ปลด ประธานกรรมการ ปลดกรรมการบริหาร
อืม
ของกลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่รายเดิมเผอิญว่าผู้ถือหุ้นได้มีหลักฐานในการจะฮุบกิจการทั้งหมดเป็นของผู้บริหารรายใหญ่
ครับ
ผู้ถือหุ้นรายย่อยก็รวมตัวกัน
ทำได้
ขอใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดประชุมวิสามัญ แล้วก็รวมเสียงกัน ปลด ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากการบริหารงาน ถึงสี่ท่าน
เดี๋ยวนะผู้ถือหุ้นรายย่อยมีหุ้นแค่ไหนทำไมทำไมมีอิทธิพลถึงขนาดนั้นเลย
เออในตลาดทุนจริงๆเนี่ยผมจะเรียนให้ทางวิทยากรทราบว่าหลายๆครั้งหลายๆบริษัทเนี่ยใช้เสียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในการเปิดประชุมได้ถูกไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นมันจะมีเสียงอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพที่ไม่ได้เข้าประชุม
เพราะเวลาคุยเรื่องผู้ถือหุ้นคุยเรื่องมติต่างๆเขาใช้คะแนนเสียงกัน
ใช้ อ่าเป็นหุ้น
เพราะฉะนั้นจากนี้เข้าใจกันตรงกันนะฮะว่าจะใช้คะแนนเสียงทีนี้เนี่ย
อ่า
ห้าสิบคะแนนเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เข้าประชุม
สิครับส่วนส่วนมากจะไม่เข้าประชุมส่วนมาก
แล้วเราแล้วเรามีมีหุ้นอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะรายย่อยที่รวมกัน
เอ่อ ตอนนั้นเราอยู่ประมาณสัก สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอระดมระดมเสียงได้เนี่ย
ครับ
มันเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สี่ตอนแรก สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เป็น
ครับ ที่เป็นแกนหลัก
จุดก่อก่อตั้งนี่แหละแกนนี่แหละ
อ่าอ่าอ่าแกนเนี่ย
แล้วก็ชี้เห็นภาพ
เห็นภาพ
ลามมาถึง สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เห็นด้วย
อ่า ครับ แล้วทุกวันนี้ไอ้สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังรวมตัวกันแน่น
อ่า
แล้วยิ่งขยายตัวมันมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าทุกคนเห็นชัดแล้วว่าผู้บริหารชุดเดิมเนี่ยฉ้อฉล
อ๋อ ก็เลยปลดเลย
อ่าฮะปลดสี่คนเลยฮะ
ทำได้
ทำได้ทำสำเร็จ
เขาสู้เขาสู้ไหม
สู้เขาก็สู้สุดฤทธิ์แต่เขาเขาแพ้คะแนนเสียงเขาไม่พอ
เออ อ่าฮะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามกระตุ้นผู้ถือหุ้นรายย่อยทั้งหลายเนี่ย
เออ
เวลามีแกนหลักขอความร่วมมือ เราพิจารณาส่วนของความคิดเราก่อนอันดับแรก
อืม
ส่วนที่สองความเป็นจริงของ สิ่งที่ แกนหลักได้เสนอไปนั้นเห็นชอบไหม
ครับอืม
ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ เราจะสามารถปกป้องทรัพย์สินที่เราลงทุนได้
อืม อืมเอาเดี๋ยวปลดเขาแล้วแล้วแล้วยังไงเนี่ยกรรมการก็ได้
ก็เอาผู้ถือหุ้นรายย่อย ที่มีอยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแล้วก็ กับบางส่วนที่รวมตัวกันขึ้นไปเป็นผู้บริหาร
ขนาดนั้นเลย
แต่ใช้ฐานใช้ฐานของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รองรับอยู่นะครับ
อ่าฮะ
รายย่อยที่รวมตัวกันที่มอบฉันทะเนี่ยมอบบ็อกซี่ให้กับผู้บริหารเนี่ย
ครับ อืม
ยังสามารถบริหารได้
อ่า
แล้วเปิดประชุมทุกครั้งก็เรียนเลยครับครั้งเดียวตลอด
อ่า
ไม่ต้องประชุมสองครั้งทั้งที่รายใหญ่ที่ถูกปลดไปไม่ยื่นด้วยมารอหน้าเวทีแต่ก็ไม่ยื่น
อ่า
รอจนว่าพอคะแนนครบก็จะยื่นเข้ามาเพื่อจะมาล้มมติแต่คะแนนก็สู้เราไม่ได้
อ่า เพราะฉะนั้นนี่คือพลังของรายย่อย
ถูกต้องฮะ
ที่เราเห็น
เคสที่สองก็คือการเพิ่มทุน กรณีนี้ก็คือการเพิ่มทุนซ้ำซาก
อ่าการเพิ่มทุนซ้ำซาก
ซ้ำซากอ่าแล้วจะรวมรวมหุ้นอีกลดทุนอีกอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
ผู้ถือหุ้นรายย่อยก็รวมตัวกันเหมือนกัน
ครับ
ก็โดยชมรมผู้ถือหุ้นไทยอันนี้ใช้ชมรมผู้ถือหุ้นไทยเป็นแกนหลักเลย
อืม
เข้าไปแล้วก็สามารถล้ม การเพิ่มทุนครั้งนั้นได้
อ่า
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจ
เขาเพิ่มทุนมาโดยตลอดคุณผู้ชมไปดูเอาเองแล้วกันว่าเป็นบริษัทอะไรเขาเพิ่มทุนมาโดยตลอด
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ
แล้วแล้วยังไงฮะเพิ่มทุนครั้งล่าสุดเรายังไงฮะ
ครั้งครั้งครั้งล่าสุดนี่ก็คือเพิ่มทุนในราคาต่ำ
เพิ่มทุนในราคาตาม
นะครับอ่าแล้วก็จะไป ขายหุ้นเฉพาะเจาะจงก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง
อ่า ครับ
ซึ่งผู้ถือหุ้นรายย่อยไม่เห็นด้วย
อืม
ก็ รวมตัวล้มมติแล้วล้มมติเด็ดคือล้มมติการเพิ่มทุนเลย
ล้มมติการเพิ่มทุน
อ่า
ห้ามเพิ่มทุนเลย
ห้ามเพิ่มทุนเลยก็คือจบ
แสดงว่าเขาต้องการทำอะไรกับบริษัทโดยผู้บริหารณขณะนั้น
ถูกต้อง
นะครับ เพิ่มทุนแล้วเพิ่มทุนให้ พี พี ด้วย พี พีเนี่ยเฉพาะเจาะจงเนี่ยก็คือเพิ่มทุนให้กับคนอื่น
ใช่ ถูก
ที่ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นพวกเราเองเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นเดิม
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ซึ่งเรารู้สึกว่าไม่เป็นธรรม
ถูกต้องครับเป็นราคาที่ต่ำ
ราคาต่ำด้วย
ใช่ครับ
เราก็เลยบอกว่า ไม่ได้
ไม่ได้
รวมตัวกัน
ครับ
ขอเปิดอะไรฮะอันนั้นสามัญหรือวิสามัญ
เป็นวิสามัญ
วิสามัญอีกแล้ว
ครับ
วิสามัญคือเปิดประชุมนอกวาระ
ใช่
นอกนอกสิ่งนอกประจำปี
นอกนอกเอ จี เอ็มมานอกประจำปี
กี่หุ้นไปถล่มเขาคืนเนี่ยกี่หุ้น
เออจริงๆมันเทียบเปอร์เซ็นต์มาได้เพราะเป็นการประชุมครั้งที่สอง
ครับ
แต่จำนวนหุ้นที่เรารวบรวมเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าเราสามารถจะล้มดีลนี้ได้
อืม
นะครับ และสุดท้ายก็เป็นไปอย่างจริงๆเพราะว่าผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ย ผมใช้คำว่า ประมาทหรือว่า ขายหุ้น ส่วนที่ตัวเองมีออกไปเพื่อจะมาเอาหุ้นราคาต่ำ
โอ้โหง่ายมากเลยนะ
ง่ายมากก็คิดคิดว่ารายย่อยคือยังไงก็ผ่าน
เออ
แต่เขาคิดผิดไงพอรายย่อยเริ่มรวมตัวกันคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
ถ้า ถ้าเราเองคิดถึงความสำคัญของการประชุมผู้ถือหุ้นและสิทธิความเป็นเจ้าของเนี่ย
อืม
แล้วรวมตัวกันจริงๆเนี่ย ผมว่าอะไรเราก็ทำได้นะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาละให้กลตถ้าเกิดตามเกณฑ์ที่จะต้องทำ tender offer หรือว่าทำคำเสนอซื้อเนี่ยจะต้องถึง ยี่สิบห้า ณ วันนี้มีหลายบริษัท ที่เอาประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เพื่อที่ฉันจะได้ครอบครองบริษัทนั้น
ครับ
หรือบางคนบอกเอาแค่สิบที่เหลือพวก
นี่แหละไอ้ตรงนี้แหละใช่ใช่เลย
<laughs> ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ คือบริหารได้เขาคิดอย่างนั้นไง
สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือพวกบริหารมันมีแบบนี้จริงๆ
เออ ใช่ มีจริงๆครับ
แล้วมีเยอะด้วยคุณผู้ชมลองไปเปิดดู
เอาไม่ไม่เยอะไม่เยอะ
เอาไม่เยอะเหรอฮะ
ถ้าถ้าถ้าเยอะนี่เดี๋ยวบริษัทจดทะเบียนจะลำบาก เราต้อง
เอาไม่เยอะนะไม่เยอะนะ
เราต้องเชื่อว่า
อันนี้ไม่อยากใช้ไม่เยอะ
ตลาดหลักทรัพย์เป็นแหล่งทุนที่บริสุทธิ์นะ
ครับครับ
เอาเอาเอาเกณฑ์นี้ก่อนแต่มีคนบางคนบางกลุ่มที่ใช้ช่องว่างของกฎหมาย
อ่า ครับ
เอามาทำประโยชน์เท่านั้นเองเรื่องเหล่านี้อีกเรื่องหนึ่งก็คงเรียกร้องผ่านทางทีเอ่อทางทีวีไปด้วย
ครับ
จริงๆเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เขาวางกรอบของบอร์ดบริหารไว้เรียบร้อยเลยนะฮะ
อืม
บอร์ดบริหารเนี่ยจะมีประธานกรรมการผู้จัดการหรือ เอ็ม ดี แล้วก็กรรมการผู้บริหารชุดหนึ่งแล้วก็จะมีกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบ แต่บ้านเราเนี่ยกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบเนี่ย ส่วนใหญ่จะมาจากผู้บริหาร ชุดใหญ่แต่งตั้ง มันจะกลายเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมด
อืมเออ
โดยหน้าที่เนี่ยวาระอย่างเงี้ยกรรมการอิสระจะต้องมีนี่คอมเมนต์ตอนประชุมบอร์ดว่า โดยหน้าที่ของการอิสระไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มทุนแบบนี้
อืม
นะครับแล้วทำหนังสือไปยังกลต.
อืม
นั้นกรรมการอิสระในบริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ได้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นการแต่งตั้งมาจาก บริษัทจดทะเบียนที่มีผู้บริหารกลุ่มนั้นเป็นผู้เสนอ น้อยมากเลยครับที่มาจากผู้ถือหุ้นรายย่อย
ไม่มี
ดังนั้นเกณฑ์ของชมรมเองก็อยากจะผลักดันเรื่องนี้เป็นสาระสำคัญด้วย
อืม
อยากจะให้มีกรรมการอิสระที่อิสระจริงๆนะครับ
ครับ อืม
ว่าเป็นกลุ่มหนึ่งในบอร์ดแทนของผู้ถือหุ้นรายย่อยทั้งหมดที่ถือหุ้น
อืม เออ คือยิ่งไม่รู้จักผู้บริหารยิ่งดีเลย
ใช่
ครับ
คือเป็นอิสระส่วนตัวแล้วก็
เออ
ช่วยเหลือบริษัทจดทะเบียนดูแลตรวจสอบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับบริษัทจดทะเบียนที่เขาลงทุน
ครับนั่นก็คืออีกหนึ่งเคส
ครับ
ได้ข่าวว่ามีอีกเคสหนึ่งที่ เรียกว่าเสมอก็ได้หรือว่าชนะก็ได้หรือยังไง
ครับ อันนั้นเรียกว่าเสมอมากกว่า
เสมอเสมอยังไงฮะเอาวินวิน
วินวิน คือตอนออกวาระเนี่ยเอ่อเผอิญว่า ผู้ถือหุ้นรายย่อยเผอิญกลายเป็นรายใหญ่อยู่ในนั้น
อืม
ที่ใช้คำนี้คือ แกซื้อจนแกลืมไปว่า แกติดอันดับหนึ่งแล้วอะ
<laughs> ครับ
ของบริษัทนั้น
ครับครับ
แต่แล้วบอร์ดบริหารก็มีวาระออกมาเรื่องการเพิ่มทุน
อืม
เพิ่มทุนในลักษณะที่ ขาย พี พี
อืม
ให้กับกลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งแต่ผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยไม่เห็นด้วย
อืม ครับ
ที่ไม่เห็นด้วยคือมีวาระการรวมพา
รวมพา
รวมพา
รวมพาหมายความว่า
รวมพาคือว่าอย่างสมมติว่าพาสิบสตางค์จะรวมไปเป็น ยี่สิบสตางค์เอาง่ายๆก่อน
อืม
อ่ะ หุ้นของผู้ถือหุ้นเนี่ย พอรวมยี่สิบตังค์ปั๊บก็จะมาลดหุ้นเพื่อล้างขาดทุนสะสมอันหนึ่งว่าจะได้ปันผลได้เร็วๆ
ครับ
อะไรงั้น แต่ผู้ถือหุ้นรายย่อยที่รวมตัวกันก็มีมติและมีการคุยกันนอกรอบ
อืม
ขอเปลี่ยนแปลงวาระซึ่งทำได้ตามกฎหมาย ก็มีเกณฑ์เจรจากันและสุดท้ายก็วินวินมีการแก้ไข จนเป็นที่ถูกใจของทุกฝ่าย
อืม
อันเนี้ย ชมรมก็มีส่วนหนึ่งที่ผลักดันเข้าไปให้เกิดการเจรจานอกรอบ
อืม อืม
เพื่อไม่มีการโหวตดิสคัดกันจนบริษัทเดินไปไหนไม่ได้
อืมอืม
สุดท้ายก็มีมติเห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้ถือหุ้นรายย่อยเสนอขึ้นไป
อืมเราเห็นภาพได้ณตอนแรกกับบริษัทที่เราเสมอตรงนี้แหละว่าเขามีการรวมหุ้น
ครับ
นะครับซึ่งมันจะทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหุ้นมันลดลงแต่ดาวตามปกติราคามันก็ต้องขึ้น
อ่า ถูกครับ
เพราะเวลารวมหุ้นราคาปกติมันต้องขึ้น
ครับ
ทีนี้ผู้ถือหุ้นก็บอกว่า อืม ทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นกลัวเหรอฮะกลัวว่าราคาขึ้นไปแล้วจะลดลงมาเหรอฮะ
สิ่ง สิ่งแรกคืออย่างนี้คือในธุรกิจของบริษัท เนี้ยยังไม่มั่นคงเท่าที่ความคิดของผู้ถือรายย่อยอันนี้เป็นความคิดของผู้ถือรายย่อยนะครับ
ครับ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 
เพราะเวลาการรวมพาเสร็จหุ้นมันก็จะรวมราคาที่ถูกลดไป
อืม
มันจะสวิงขึ้นไปอีก
อืม
เท่าหนึ่งของราคาที่ลดไปถูกไหมฮะ
ครับครับ
แต่ช่องว่างการที่หุ้นจะถูกไดลูทลงมาให้ราคาลงมาข้างล่างได้อีกเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่ นึกภาพออกไหมฮะ
อ๋อ อ่า
จากราคาที่มันสวิงขึ้นไปแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าธุรกิจมันยังไม่ stable
ครับ
ยังไม่มีคนรองรับถึงแม้หุ้นมันจะน้อยก็จริงน้อยลงก็จริง
อืม
แต่มันยังมีโอกาสที่ทำให้หุ้นนั้นไหลลงมาอีก
อ๋อคือถ้าคนไม่มั่นใจปุ๊บเนี่ย
ซึ่ง ใช่ครับ
มันไหลลงมาได้มันถูกเทขายได้
แน่นอน แน่นอนแน่นอนมัน
ยิ่งยิ่งราคาขึ้นไปสูงหน่อยการเทขายลงมาเนี่ยแกปในการเทขายช่องมันจะเริ่มน้อยลงคน
มาอ่าถูกต้อง
คนคนเขาสามารถแต่ถ้าเกิดว่า
ใช่
ระหว่างช่องมันห่างกันมากเกินไปเขาก็จะไม่กล้าเทซื้อหรือเทขายกันมากนัก
ใช่ ครับ ครับ
หุ้นก็จะคงอยู่อย่างนั้น
ครับ และ
อ๋อ
ที่รายย่อยไปคัดค้านเนี่ยไม่ใช่ว่าจะให้บริษัทมันล้มนะครับ
ครับ
เราพูดด้วยเหตุด้วยผลว่าเมื่อ บริษัท เราแข็งแรงขึ้นราคาหุ้นมันเปลี่ยนแปลงไปตามความความจริงของตลาดทุน หุ้นตัวนี้อีกหน่อยก็มารวมพาได้
อืม
แต่นั่นหมายความว่าบริษัทต้องแข็งแรงแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราไม่ได้ปิดทางการบริหารของบริษัทจดทะเบียน
เดี๋ยวว่า แล้วท้ายที่สุดแล้วบริษัทนี้ทำไงฮะได้ได้ได้ตกลงตกลงได้เพิ่มทุนหรือได้ได้ได้
ก็คุยกัน ได้เพิ่มทุน
ได้ได้ล้างขาดทุนหรืออะไรยังไงไหมฮะ
ก็ใช้เวลาใช้วิธีการแตกพาไม่ใช้เป็นการรวมพา
อ๋อคือตอนแรกเนี่ยรวมพาตอนแรกรวมพา
ครับผม
เพื่อที่จะเอาส่วนต่างในการที่หุ้นมันลดลงเนี่ยไปล้างขาดทุนสะสม
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทางด้านของรายย่อยรวมตัวกัน
อ่า อ่าเสนอ
พลังมาอีกแล้วนะ
ครับ
เสนอบอกไปเออก็เจรจาผู้บริหารเขาก็เจรจาด้วยดี
อ่า ครับ
ก็เจรจาแล้วก็บอกว่า ถ้าคุณจะล้างขาดทุนสะสมใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้
ใช่ครับ
ในการลดทุนนั่นก็คือ
แตกพา
แตกพาอ่า
แล้วก็ยังเสนอเรื่องการขาย พี พี เฉพาะเจาะจงส่วนเดียวเนี่ย เมื่อบริษัทมันล้างขาดทุนสะสมหมดแล้วผู้ถือหุ้นรายย่อยรายเดิมเนี่ยเขาก็อยากจะมีวัตถุประสงค์ต้องการเพิ่มทุนให้
ครับ
เขาก็ขอส่วนการเพิ่มทุนเป็น อาร์ โอ ซะ
อ่า
ก็เป็นการวินวินทุกฝ่าย
ก็วินวินก็มีทั้งอาร์โอ
บริษัทเพิ่มทุนสำเร็จ
ครับ อาร์ โอนี่คือสำหรับสิทธิ์ของพวกเราเอง
อ่า อ่าผู้ถือหุ้นเดิม
ครับผมแต่ถ้า พี พี เนี่ยคนอื่นอันนี้เราก็รู้อยู่แล้ว
คนอื่น ก็กลุ่มกลุ่มกลุ่มทุนกลุ่มใหม่อะไรง่ายๆ
ครับผมก็คือกลุ่มกลุ่มทุนกลุ่มใหม่เข้ามาซึ่งเราก็บอกว่าตอนแรกจะไม่มีสำหรับตัวของพวกเราสิทธิ์สำหรับพวกเราแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ยอมให้สิทธิ์ที่เป็น
ครับ ใช่ครับ ครับ
อาร์ โอ สำหรับพวกเรา
คือถ้าเราคุยด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยผมเชื่อผู้บริหารส่วนใหญ่เขาก็จะรับฟังนะ
เออ
แต่ว่าสำคัญสุดคือก่อนจะไปคุยเนี่ยเราต้องรวมเสียงให้ได้ก่อน
อืม
แล้วคุยอะไรมันก็ง่ายขึ้น
ครับผมนี่คือ รายย่อย
ครับ
รวมตัวกัน
ถูกต้อง
มันเหมือนไม้ตะเกียบ หนึ่งอันหักง่าย
ผมว่าเอาเอาเอาไผ่ดีกว่าไหม
รวมตัวกันนี่ ไผ่อะ
เอาต้นไผ่ดีกว่าไหม
<laughs> ใหญ่กว่าเยอะเลยนะ
เอาตะเออเพราะตะเกียบเนี่ยมันมันดูไม่ชัดอะ
อ่า
ใช่ป่ะ
เออเหมือนต้นไผ่กอไผ่มารวมกันเนี่ย
เออ ต้นไผ่เออเออใช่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 
ครับผมเออ
ไผ่กิ่งเดียวเนี่ยยังไงก็หักได้ฮะแต่ถ้าเป็นกำเมื่อไหร่หักไม่ได้
ครับ เออ
แล้วแถมไผ่เนี่ยมันยาวสูงถ้าลมมาแรงๆมันยังลู่ได้นะยังต้านลมได้
อืม ครับ
คือเราไม่รู้หรอกว่าตลาดทุนจะเป็นยังไง
อืม
ถ้าเปรียบเป็นไผ่เนี่ยมันจะได้หมดเลย
อืม
ทั้งฝนทั้งลมทั้งไฟได้หมด ไผ่นี่เผาเผาไม่ตายนะฮะเผายิ่งแตกหน่อ เหมือนพวกเราอะไรย่อยอ่ะ
เออ
แมวเก้าชีวิต
นะฮะ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวลุกเดี๋ยวพุกเดี๋ยว
ครับ
เป็นความสุขอะฮะ
ผมถามอย่างนี้แน่นอนครับ พี่อย่างใช้นี่ก็ แกนในการรวมรวมรายย่อย
ครับ
และต้องบอกว่า มันก็ไปขัดผลประโยชน์กับคนเขาเยอะเหมือนกันนะ ฮะอันนี้มัน
ถ้า
จะกังวลหรืออะไรยังไงไหมฮะ
เออใหม่ๆเป็นฮะแต่หลังๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบริษัทจดทะเบียนจะเข้าใจในตัวผม
ครับ
เพราะหลายๆครั้งเนี่ยผมก็ช่วยบริษัทจดทะเบียนในเวทีการประชุม
อืม
มีผู้ถือหุ้นบางรายถามคำถามที่วกวน มีผู้ถือหุ้นบางรายเรียกร้องสิ่งที่ไม่ควรเรียกร้องเราก็จะเสนอในฐานะเจ้าของบริษัทเหมือนกันนะครับ
อืม
ช่วย บริษัทจดทะเบียน
อืม
แล้วหลายๆเรื่องเราก็จะช่วยเป็นตัวกลางประสาน ให้บริษัทจดทะเบียนนั้นเดินหน้าในการทำธุรกิจได้
อืม
ถ้ามองผมเหมือนกับ สิ่งหนึ่งที่อยู่ในตลาดทุนก็เหมือนกับตัว นักวิเคราะห์ตัวเล็กๆอ่ะ ที่ กำลังมองว่าผู้ถือหุ้นรายย่อยคือ ลูกค้าเรา
อืม
แต่เราไม่มีผลประโยชน์
ครับ
เราไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์จากผู้ถือหุ้นรายย่อย
อืม
และเราไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์จากบริษัทจดทะเบียนเราต้องการเป็นกลางแล้วก็ปกป้องสิทธิอันพึงชอบธรรมของนักลงทุนเราคาดหวังอย่างเดียวให้ตลาดทุนเข้มแข็ง
ครับผม อืม
แล้วผู้ถือหุ้นก็จะมั่นคงนะครับ
อืม
ท้ายสุดแล้ว คนที่ได้ก็คือ นักลงทุนทั้งหมด ก็จะมั่งคั่ง
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ฮั้งชัยมากครับ
แค่นั้น ขอบคุณครับ
ครับ